ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะวันอังคารที่ 10 ตุลาคม 2566 นะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาต่ออีกนะครับ ครับเมื่อคืนนี้นะครับเนาะวันจันทร์ที่ 9 ตุลาคม 66 ลาวพัฒนาออก 085 800เลขล่างก็ออก58นะครับ ก็ของพ่อแต้มก็เขาตะเลขวิ่งนะครับ8ครับคน8เขาวิ่งเอาบนล่างก็ได้เนาะครับเนาะ ครับ แต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆครับเด้อที่จับคู่หลุด เบิดเนาะครับเนาะเขาตะเลขวิ่งหลายๆอาจารย์ นะครับ ครับพ่อแต้มสิพามาเบิ่งสูตรคือเก่านั่นน่ะ สูตรได้เข้าสูตรได้หลุดเนาะครับเนาะ หน้ากระดาษแล้ว ครับ แถวไต่นะครับงวดที่ผ่านมา สูตรนี้ก็ บ่พลาดจักงวดนี่ก็ได้สูตรนี้ก็เดินดีนะครับ เนี่ยมันเข้า8อันนี้ก็0อันนี้ก็8อันนี้ก็ เข้า8นะครับไปล่างไปบน อัน1 2 3นี่มันหลุดนะครับ ชัดเจนบ่ครับ วันนี้7 8 9ตัวนี้ก็มา8ตัวนี้ก็0 1 2ก็มา0นะครับ มันก็มี0อยู่นะครับเนาะแต่ว่ามันเป็นเลขเป่ามันก็เลยบ่ได้จับ0 0กัน นะครับแต่ว่าในสูตรบ่มีหาจักกะตัว นะครับ สูตร1สูตร2สูตร3เดี๋ยวพอเตรียมง่ายแล้วมาเบิ่งน้ำกันพี่เนาะครับมันเนาะ ครับส่วนเลขวิ่งนะครับ ครับเลขวิ่งนี่ครับก็เข้า8นะครับ8กับ3เนาะหันเนาะงวดนี้มันได้1 1กับ6นะครับ ครับ1กับ6เอาเขียนไว้ได้ครับเด้อ สายวิ่งสายหลุดเดี๋ยวพอเตรียมสิมีตัวเนียนโยมมีส้นนะครับงวดนี้ ครับ1กับ6นะครับ พอเตรียมก็จะเอาตัวนี้ละไปจับคือเก่านั่นละ บานนี้พอเตรียมได้ง่ายไหมพี่แล้วบานนี้ นะครับ มาเบิ่งเดี๋ยว สองสูตรแต่พอเตรียมเขียน1 2 3ไว้คือเก่า นะครับ ครับสังเกตเบิ่งนะครับเด้อเมื่อกี้พ่อแต้มบอกให้เบิ่งเลขวิ่งเห็นบ่ครับมันสิมี6 6กับ1 6ก็มีส้นนะครับนี่6 7 8อันนี้5 6 7 6กับส้น มาใน1นะครับ0 1 2 9 0 1 0 1 2 1 2 3 1จะเด่นเด่นเด่นก็6นะครับงวดนี้ แต่ว่าพ่อแต้ม ระวัง11นะครับ งวดสิมานี่เลขเป่าถ้าเป่านี่คือเป็น11ไปเลยพอ1นี่ส้นกัน4สูตรนะครับ6นี่ส้นกันอยู่2สูตร นะครับ วันนี้พ่อแต้มที่เอา <coughs> 1 1กับ6คือเก่าเนาะครับเนาะตัวเลขวิ่งเฮา วันนี้มันก็สิมีเลขแตกต่างก็สิมี6 7 8 5 6 7คันเบิ่งแล้วมันก็ชนกันอยู่6กับ7แม่นบ่ครับ6กับ7สูตรนี้ก็บ่หลุดจักงวดเลยนี่เดินดีที่สูตรนี้ก็ได้เมื่อกี้นี่ก็มันก็ชนกันเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็ชนกันอยู่1 2 3 1กับ2 0ก็เป็นตัวรองลงมาอยู่ดิ0ก็ส้นกัน3สูตร พอเตรียมจะเอา0 1 2นี่ล่ะ นะครับ นี่0 1 0 1 2เพราะว่า0กับส้นกัน3สูตร นะครับ0 1 2เป็นหลักไว้เนาะครับเนาะ เอาจักซั่นเนาะ FC เนาะ ก็สิมาจับกับ พ่อแต้มสิเอา5 6 7นี่ล่ะ เนี่ยสูตรนี้มันก็เจ๋งนะครับบ่หลุดจักบ่เคยหลุดจักงวดนี่ แต้มสิเอา0 1 2มาจับ นะครับ เอาซั่นเนาะ FC เนาะ ก็เป็นวันพุธนะครับเนาะวันพุธที่11นะครับ ครับ1กับ6นะครับ 012นี่ครับ 012567นะครับ วันนี้พ่อแต้มสิ เน้นเลยนะครับ ครับเน้นที่1นะครับ มี2 25 26 27 15 16 พ่อแต้มสิจับเบิดเด้อครับเด้อเดี๋ยวค่อยเน้นๆเอาเนาะครับเนาะ ครับหลักศูนย์ก็จะมี05ครับ9ชุด พ่อแต้มจะเอาไว้อย่างสี่เนาะครับเนาะ วันนี้พ่อแต้มที่เน้นนะครับ <coughs> เน้นที่1นะครับ1ก็มี17 16 16นี่ก็มานำกันยากนะครับ แต่ว่าเฮาก็เอาไว้นำก็ได้ ครับรองมากก็คือติด6นะครับเนาะ นี่ครับ4หาง มานี่ตกกันไว้นะพ่อแต้มกันไว้ให้นะครับเนาะ กันเบิ้ลกันเป่า กันไว้11ตัวเดียวนะครับ ครับระวังกัน เบิ้ลเป่ากันเป่านะครับเนาะ สัตว์บ่ครับ เอาพ่อแต้มเน้นที่1นะครับ ตัวรองลงมากก็มี26กับ06นะครับ ก็มี15 17 16นี่ก็เฮาก็เอาไว้นำจังไงก็ได้เนาะ FC เนาะเพราะว่ามันก็ เคยมานำกันอยู่แต่ว่าก็มายากนะครับ1กับ6นี่ แต่ว่าไปข้างหน้าเฮาก็บ่รู้เนาะ FC เนาะเฮาก็กันไว้ นะครับ มีแค่นี้นะครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับเขาเตรียมเข้าใจดีนะครับเด้อ FC จับคู่หลุดมา หลายงวดเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าเลขวิ่งเลขหยังก็ ถือว่าเขามาทุกงวดนะครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัย FC ทุกคนนะครับเด้อ นะครับเอาไปวิ่งไปรูดเอาก็ได้เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอเน้นย้ำเลขวิ่งนะครับ เพราะว่าจับคู่บ่เข้าหลายงวดแล้วนะครับพ่อแต้มก็เห็นใจ FC เนาะครับเนาะ ครับ เอางวดนี้ถ้าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยอีก นะครับ FC เนาะ ครับอย่าลืมนะครับ11กันไว้นะครับกันเป่าไว้ ครับถ้าเอาตามที่พ่อแต้มเน้นเนี่ยก็บ่หลายหางเนาะครับเนาะก็มีอยู่4หาง นะครับ ก็เป็น5กับตัวเป่านี่ไว้ ครับ เพราะว่ามันเริ่มเป่ามาแล้ว นะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มจัก หน่อย <laughs> ครับเอาแคปหน้าจอครับผม สุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม